น้องเพิร์คะน้องเพิร์ หันหน้าจับมือกันไว้จับมือกันไว้
เอาแมสออกได้ เอาแมสออกได้
ใส่แมสดีๆค่ะ
<laughs> เราพาเด็กต่างด้าวมาเที่ยวนะ
เออนี่ลูกเราเหรอ ฮะอะไรนะ ไหน เลเปล่าเร็วเลรออยู่แล้วเร็ว
ไหน
กระติกน้ำหกแน่เลย
ใครเพิ่งเห็นเพื่อนเหรอ
เลใช่ไหม
ไหน
เขาบอกว่านี่เล เลใช่ไหมคะ
ใช่ป่ะสวัสดีครับ
เขาก็บอกว่านี่เล
<laughs> เขาไม่น่าเขาเดินหาใช่เลยป่ะไหนเขาจำใช่ป่ะเปิดหน้าดูใช่เปล่า
ใช่เลหรือเปล่า
<laughs>
อาจจะกระติกน้ำ
ใช่ <laughs> เนี่ยเพื่อนเดินเข้าไปหา <laughs>
ไป
อ่ะเดินไป
เราอยากเดิน
<laughs> อ่ะเดินกับลุงพิงไหม เดินกับลุงพิงไหม <laughs> ถ่ายไม่ทัน
ไม่ต้องไปนั่นก่อน
นักเรียนแข่ง หึ
ต้องเข้าไปติดตามในแถวก่อน
อะไรนะ
ต้องเอาบัตรให้เขาก่อนกดชื่อก่อน ยัง
เอาตรงนี้ มานี่มา ครับ โอ้ยมันจะหมุนหมุนหมุน หมุนไปหมุนมา เนี่ยพิงจับจิบจับเลหน่อยดิอ้าววิ่งหนีแหละ
ไม่วิ่งสิไม่วิ่งไม่วิ่ง
จับเพื่อนด้วยโอ้
โอ้ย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 ระวังใจเย็นใจเย็น
ย ใส่รองเท้าหน่อย เอาแมสออกได้เอาแมสออกได้